สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง วันนี้ผมเห็นคลิป เยอะมาก คลิปทั้ง เยอะแยะไปหมดชวนคนเล่นพนัน ผมก็แปลกใจว่าใบสันทนาการยังไม่ออกทำไมชวนคนเล่นพนันกันมั่วซั่วไปหมดขนาดนี้ ยี่กีเอยอะไรเอยเต็มไปหมด เต็มสื่อไปหมด ผมก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม สถานการณ์โลกเรามันอยู่ยากอยู่ลำบากเพราะอะไรคนเนี่ย มันลุ่มหลงไปกับ ผีพนัน พอลุ่มหลงไปกับผีพนันเสร็จเนี่ยผมเห็นนะส่วนใหญ่จะหมดตัวกันมันไม่เหลือ เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าสู้อะไรก็ช่างเถอะถ้าสู้ผีพนันเนี่ยไม่มีใครสู้ได้ทำไมไม่มีใครสู้ได้เพราะผีพนันเนี่ย รุนแรงมากครับนะรุนแรงมากเวลานี้ก็คือว่ามีแต่ไอ้นี่ไอ้ยี่กีเอ้ย นะหวยจีนขูดเอ้ยนะอะไรมาเต็มไปหมดเลยเต็มไอ้นี่เต็มบ้านน้ำเงินเต็มบ้านน้ำเงินเต็มไอ้นี่ไปหมดเลยคือผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม
บอกได้ไม่ใช่เหรอในนี้ YouTube
ความอยากมันสูงมาก ความอยากของคนมันสูงมากถ้าเราไม่คุมความอยากไว้ผมบอกว่าคนจะฆ่าตัวตายเยอะขึ้นเพราะวันนี้นั่งดูในข่าวเตาอั้งโล่ นะเขาบอกติดพนันออนไลน์ไม่มีเงินใช้ไปปล้นร้านทองปล้นร้านทองแล้วอะไรรู้ไหม ปล้นร้านทองเสร็จแล้วอ่ะก็มีความรู้สึกว่าตัวเองผิดใช่ไหมปรากฏสุดท้ายอ่ะหนีความผิดด้วยการเอาเตาอั้งโล่ปิด ไอ้นี่ปิดรถล็อกรถเลยแล้วก็เอาเตาอั้งโล่รมควันตัวเองตายในรถ มันก็มีความรู้สึกว่าถ้าทำลงไปแล้วมันต้องมีคดีติดตัวมีปัญหาติดตัวมันก็ไม่เหมาะที่จะทำเนาะหรือว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นไม่ติดพนันผมเจอนะ เคยนั่งดูข่าวผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งจบระดับปริญญาโทแล้วนะ ติดพนันหนักให้พ่อบังคับให้พ่อขายที่ดินพ่อก็ไม่ไปขายเพราะอะไรเอาเก็บไว้ให้แต่ไม่ได้เอาไปขายเพราะต้องการเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาเล่นพนันซึ่งโอ้โถเรียนจบมาสูงขนาดนี้ จะเอาไอ้นี่เอาเลยนะเอาที่ของพ่อเนี่ยไปขายเพื่อเอามาเล่นพนันคือคนติดหนักๆเนี่ยผีพนันเข้าสิงตอนนี้ผมพูดง่ายๆนะไปที่ไหนที่ไหนผมก็เห็นผีพนันเข้าสิงคนแล้วคนที่ผีพนันเข้าสิงอ่ะ ก็ไม่เคยมีอะไรเหลือนะ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่ง เอาโน้ตบุ๊ก ของแฟนมันอ่ะเครื่องละประมาณ 40,000 กว่าบาทไปจำนำ1,000 เดียวปรากฏว่าไอ้คนที่ไปจำนำก็ติดยาใช่ไหมต้องการเงินร้อนเงิน <laughs> ก็เอาไปขาย
ติดยาด้วย
ไอ้คนที่ไปรับจำนำอ่ะก็ติดยาก็เอาไปขายได้มา500คือขายได้ 1,500 แต่ก็ สุดท้ายแฟนของไอ้เพื่อนคนที่ติดพนันเนี่ยก็มาถามว่าโน้ตบุ๊กไปไหนเขาบอกว่าโน้ตบุ๊กเอาไปจำนำไว้ปรากฏจำนำเสร็จไอ้คนที่ติดยาเอาไปขายเลยได้กำไร500ก็เอาใช่ไหมเพราะมันต้องการเอาเงินไปซื้อยาต่อไงผมก็รู้สึกไงรู้ไหม
อืม
อนาถใจว่าเครื่องเขาตั้ง3-4 หมื่นแล้วเขาต้องผ่อนอ่ะเป็นปีอ่ะ ลองนึกให้ดีๆดิผ่อนเป็นปีๆนะเออใช้อ่ะ
เราไว้ใช้งานด้วยทำงาน
ใช่เขาเอาไว้เก็บข้อมูลงานของเขาเขาจะมาปริ้นต่อไงปรากฏว่าหายหมดเลยข้อมูลทุกอย่างไปหมดเกลี้ยง
อืม
มันมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมผีพนันเนี่ยไม่มีอะไรร้ายเท่ากับผีพนันผมเคยได้ยินคำหนึ่งที่หลวงพ่อองค์หนึ่งเคยสอนผมไว้ตอนวัดภูเขาทองนะแกบอกว่าโจรขึ้นบ้าน10 ครั้งยังเหลือบ้านเหลือที่ดิน ไฟไหม้1 ครั้งก็ยังเหลือที่ดินแต่ถ้าผีพนันเข้าสิงแม้แต่ที่ดินก็ไม่เหลือ ผมก็นั่งคิดในใจ แกสอนแบบนี้แปลว่าแกเคยผ่านมาหรือเปล่าก็ถามแกนะบอกว่าหลวงพ่อกว่าหลวงพ่อจะมาถึงจุดนี้ได้หลวงพ่อว่าไงก็ฉันไม่เหลืออะไรก็เพราะเหตุเนี้ยบอก <chuckles> ผมก็นั่งคิดในใจหลวงพ่อแล้วมาสอนใจ
เพราะอ๋อหลวงพ่อก็ติด
เคยติดมาก่อนแล้วสุดท้ายแกคิดได้ไงแกเลยออกบวชไง
อืม
ออกบวชตั้งแต่หนุ่มๆเลยจนสุดท้ายแกสำเร็จอภิญญา
อืม
แกบอกว่าถ้าแกนับถอยหลังกลับไปได้แกจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้อีกเลยไงเพราะว่า
เพราะว่าลูกเมียก็ทิ้งใช่ไหม
ใช่ตอนหนุ่มๆไง
อืม
วัยรุ่น
แล้วเพราะว่าพนันเนี่ยแหละ
จบรัฐศาสตร์นะครับสมัยเมื่อประมาณเกือบ80 ปีก่อนนะนึกเอาดิเป็นคนมีความรู้นะ
อืม
แล้วรับราชการมาก่อนด้วยแต่ต้องหนีหนี้เพราะหนีหนี้ราชการก็เพราะพนันเนี่ยแหละ นี่ผมรู้เลยว่าพนันนี่ร้ายมากนะเขาเล่ามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ใจคิดอยากรวยไงใช่ไหมคนเล่นพนันคือใจคิดอยากรวย
ใช่ อืมแล้ว
ไอ้งวดนี้ไม่ได้ก็อยากจะเอางวดต่อไปเอาลองอีกสักตั้งอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061-9922-645 092-592-9261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู รับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตร ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพ พร้อมตำราศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะรับทำพิธีขอขมากรรมค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16
ขอฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะแล้วขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ